นมัสการหลวงพี่นะครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้มานะครับ นั่งคุยกับหลวงพี่นะครับเรื่องสนทนาธรรมแล้วก็เรื่องสุขภาพด้วย ยุคนี้เนี่ยพระสงฆ์มีอาการเรื่องแบบอาพาธมากนะครับ จากโรคจากอาหารที่ญาติโยมถวายครับ
จริงๆแล้ว อาหารที่ญาติโยมถวายเนี่ยพระท่านเลือกฉันไม่ได้นะ
ครับ
เมื่อท่านเลือกฉันไม่ได้ท่านก็ต้องฉันเท่าที่ญาติโยมมีเพราะว่า
อืม
เราเป็นผู้ขอ
ครับ
เมื่ออาหารที่ขบฉันเนี่ย ถ้าเราประมาณการในการบริโภคเนี่ย พระพุทธองค์บอกไว้เนี่ยก็คือ ถ้าฉันรู้จักประมาณการเนี่ยโอกาสที่มันจะ ทำให้เราเป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย มันก็น้อยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว
อืม ครับ
อาหารที่ถวายมาเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวกของมัน ทีนี้พระท่านฉันมากๆเข้าเนี่ยโอกาสที่ท่าน จะทำให้ร่างกายท่าน ทำงานหนัก
ครับ
แล้วก็มีโอกาสเสี่ยงก็จะมีโรคความดันเบาหวานแล้วก็โรคไต
ครับ อืมเพราะว่าพอความดันสูงเบาหวานมา4-5 ปีก็เป็นโรคไตใช่ไหมครับ นั่นแปลว่าหลักการที่จะถวายก็เราอาจจะต้องแทนที่จะเลือกของอร่อยเพราะว่าที่จริงญาติโยมก็มีความเชื่อนะครับคนไทยก็เชื่อว่าถ้าเราได้ถวายอะไรในชาติภพหน้าอาจจะได้ทานอะไรของอร่อยแบบนั้นแต่จริงเราอาจจะต้องมาเลือกว่าดีต่อสุขภาพของพระสงฆ์ด้วยหรือเปล่า
ญาติโยมถวายหลวงพี่มาหลวงพี่ก็สามารถ
อืม
ฉันได้ทุกอย่าง
อื
อันไหนที่เราดูแล้วเราฉันแล้วมันจะเป็นโทษมากกว่าเป็นประโยชน์เราก็หลีกเลี่ยงโยมถวายมาเราก็ต้องรับ
ม ครับ
พระจะบอกโยมเนี่ยมันไม่สามารถบอกได้
ครับใช่
บอกไม่ได้
ครับถ้าเป็นญาติโยมด้วยกันเองก็อาจจะต้องมองในเรื่องของ สุขภาพของท่านด้วยนะครับได้มีคำกล่าวว่าในพุทธกาลว่าการที่เราอุปถากพระสงฆ์พระผู้อาพาธเนี่ยเป็นบุญสูงอย่างนี้มันสูงเทียบเท่ากับอะไร
คือในสมัยพุทธกาลเนี่ย มีพระเถระท่านเจ็บป่วย
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาก็ ไม่มีใครอุปถากพระพุทธองค์ก็ เข้าไปอุปถากแล้วก็ดูแลพระภิกษุอาพาธนั้นด้วยตัวเอง
โอ
แต่พระพุทธอง้ค์ก็บอกกล่าวไว้ว่าการอุปถากดูแลพระภิกษุผู้เจ็บป่วยผู้อาพาธเนี่ย
ครับ
เมื่อท่านประพฤติปฏิบัติดีแล้วเนี่ย
อืม
เราได้อุปถากพระภิกษุที่เจ็บป่วยเนี่ยเปรียบเสมือนเราได้ อุปถากดูแลพระพุทธเจ้า
โอ้ก็ถือว่าเป็นบุญสูงมาก
ใช่
ถ้าญาติโยมนะครับได้มีโอกาสนะครับอุปถากพระสงฆ์ก็อาจจะเริ่มต้นจากการป้องกันด้วยก็ดีคือถวายในภัตตาหารที่เขาเรียกว่ามี ดีต่อสุขภาพแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้พบกับ พระสงฆ์ที่มีอาการอาพาธแล้วเราก็ อุปถากท่านนะครับก็เป็นบุญกุศล แล้วก็วันนี้อยากจะมาที่มาคุยกับทางหลวงพี่คือหลวงพี่เองก็ มีภาวะเรื่องสุขภาพอะไรมาก่อนไหมครับ
ก่อนอุปสมบทเนี่ยหลวงพี่ไตเสื่อม
โรคไตนะครับไตเสื่อมระดับไหนครับ
ค่า eGFR เนี่ยอยู่50เองนะระยะที่ 3แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หลวงพี่ได้จากการบวชเนี่ย
3 แล้ว ครับ
คือพออุปสมบทแล้วเนี่ย อาหารเนี่ยหักดิบเลยคือ
ก็ทานเหลือหนึ่งมื้อสองมื้อ
มีโยมอุปถาก
ครับ
วันละมื้อบ้างหรือ2มื้อบ้างเขาก็รู้ว่าเรามีปัญหาเรื่องไต
ครับ
เขาก็จะ ถวายเฉพาะอาหารที่มันไม่ทำร้ายเราเพิ่มเติม
ไม่หวานเกินไม่มันเกินไม่เค็มนะครับ
สองก็คือ อากาศ
อากาศได้ดี
ที่ได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมในสถานที่ที่มันสัปปายะ
ครับ
อากาศดีๆนะอย่างเช่นวัด
วัดป่า
ใช่ สามก็คืออารมณ์
อื
เมื่อเราอุปสมบทน้อยๆจิตเรา
ม
มุ่งมั่นสู่การปฏิบัติ
ครับ
มีสมาธิเป็นพื้นฐานแล้วก็ เมื่ออารมณ์มันแปรปรวนได้น้อยลงเนี่ย มันก็ส่งผลอาหาร
อืม
อากาศอารมณ์ส่วนหนึ่งมันก็ทำให้สุขภาพโดยรวมเนี่ยดีขึ้น
สามอย่างนี้ ตอนที่เป็นไตที่เป็นระยะ3คือ51ค่า GFR 51ไม่ทราบมีอาการอะไรที่บ่งบอกออกมา
เท้าบวม
ครับน้ำเริ่มมีอาการน้ำคั่งที่เท้า
เท้าบวม
เท้าบวมเลย
เท้าบวมแล้วก็ตื่นมาเนี่ยขอบตาจะบวมมาก
ปัสสาวะผิดปกติไหมครับ
ปัสสาวะนี่ก็จะปัสสาวะกลางคืนบ่อยนะ
อ๋อ เหนื่อยอ่อนแรงด้วยไหมครับ
ใช่ใช่อ่อนแรง
อ๋อก็คือตอนนั้นเลยไปตรวจร่างกายจากที่หลวงพี่ปฏิบัติก็คืออาหารดีอากาศดีอารมณ์ดีก็มีการทานอะไรเสริมดูแลบ้างครับมี
อันนี้หลวงพี่ไม่ได้ส่งเสริมหรือไม่ได้โฆษณาเรื่องการขายนะเพราะเป็นพระ
ครับ ครับผม
เรื่องการขายของเรื่องการอะไรนั้นไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
หลวงพี่บอกเพียงแต่ว่า หลังจาก 12 นาฬิกาเนี่ยหลวงพี่ก็จะฉันแต่น้ำเปล่า
ครับ ครับ
แล้วก็ จะฉันตัวหนึ่งก็คืออาหารเสริมซึ่งโยมมาถวาย
เป็นตัวเจ
และตอนนั้นก็คือเจล
ลอูมิ
ใช่ยูมิก็คือฉันตอน 6 โมงเย็น
เป็นเวลาไต
ที่ไตทำงาน
ครับ
นั่นแหละก็ ฉันในประมาณสัก ปีหนึ่งค่าไตก็ดีขึ้นในระดับหนึ่ง
ค่อยๆขึ้นจาก 50ไปเป็น
ค่อยๆขึ้น เพราะมันต้องใช้เวลาเพราะว่า
ครับ
เมื่อมันสูญเสียไปเนี่ยโอกาสที่มันจะกลับมาทำงานได้ดีขึ้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาร่างกายมนุษย์อ่ะ
ก็1 ปีก็ขึ้นมาสักประมาณเท่าไหร่
ก็ 1 ปีเนี่ยขึ้นมา น่าจะประมาณ50เนี่ยขึ้นมาเป็น 70พอ2 ปีตอนนี้3ปีก็ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ในระดับที่
โอ้ก็ขึ้นมาตั้ง 20
91.4
ก็ถือเรียกว่าเกือบปกติได้ทีเดียวนะครับ
ใช่ใช่แต่ว่า ต้องมีองค์ประกอบอย่างอื่นด้วยนะ
อาหารอากาศอารมณ์
อากาศแล้วก็อารมณ์ด้วย
แล้วอาจจะเสริมบางอย่างที่ไม่กระทบไต
ก็คือ
แล้วก็ดีต่อสุขภาพไม่ได้แบบว่าทานผิดๆถูกๆอะไร
แล้วก็บางครั้งคือ การเคลื่อนไหวร่างกาย นอกจากการปฏิบัติ
ครับ
กรรมฐานแล้วเนี่ยอาจจะมีการเดินให้มากหน่อยหรือว่าทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่พระสงฆ์สามารถทำได้
อืม ครับผม
โดยที่มันไม่อาบัตินะ
อืม
พี่ว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นมันไม่ได้หายไปไหนนะ
ครับ
เพียงแต่ว่าโอกาสที่มันจะเจริญหรืองอกงามหรือว่าเป็นมากขึ้นมันจะมีโอกาสได้น้อยลง
อืม คือโรคไม่งอกงามในตัวเราครับ
แต่ว่ามันอาจจะแสดงปฏิกิริยาหรือว่า ทำให้เราเนี่ยเสื่อมโทรมได้ช้าลง
อืมก็คือชะลอความเสื่อมนั่นเอง
แต่ ถ้าเราบำรุงด้วยอาหารด้วยอากาศและเรามีอารมณ์ที่แจ่มใสและเราฝึกและอาจจะมีตัวช่วยบางอย่างโรคภัยไข้เจ็บที่มันจะแสดงอาการมันก็อาจจะ ไม่กำเริบมากขึ้นแต่ค่อยๆลดลงลดลง
ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับที่มาได้คุยกับหลวงพี่ที่มีประสบการณ์ในการดูแลสุขภาพอธิบายในเรื่องธรรมะควบคู่นะครับ
แต่ต้องบอกก่อนว่าหลวงพี่ไม่ได้สนับสนุนหรือไม่ได้อะไร
ครับ
เรื่องผลิตภัณฑ์อะไรทั้งสิ้นนะ
ครับผม
เพียงแต่ว่าบอกเป็นวิทยาทานว่า
วิทยาทานแล้วกัน
สิ่งที่หลวงพี่ปฏิบัติเป็นอย่างนี้แล้วก็ แทนที่เราจะฉันน้ำปานะน้ำหวานก็เลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์นะ
เพราะเป็นโยมเนี่ยเราเลือกได้มันไม่อาบัติไง
ครับ
เป็นพระเราเลือกไม่ได้แต่ถ้าโยมภาวนาโยมถวายแล้วเราก็สามารถ
อืม ครับ
ก็บอกว่าหลังจาก เที่ยงแล้วเนี่ยไม่แตะอะไรเลยน้ำเปล่าอย่างเดียว
ครับ
ร่างกายอยู่ได้
ก็ถือว่าเป็นสารอาหารเป็นน้ำปานะตัวหนึ่งที่เรียกว่าดีต่อสุขภาพแล้วก็มีการพิสูจน์แล้วว่าเรียกว่าไม่เป็นโทษต่อสุขภาพนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณหลวงพี่มากที่มีโอกาสได้มานั่งสนทนาเรื่องสุขภาพและธรรมะนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
อยู่ได้ สาธุครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.